พระอุโบสถวัดพุทธนิมิตรท่าอุเทน ศิลปะ ออกคล้ายๆทางเหนือนะ เหมือนของวัดร่องขุ่น สวย แต่เหมือนกับขาดการบูรณะปฏิสังขรณ์ ศิลปะ ขั้นสูงอะสวย สำหรับวัดนี้ก็ อยู่ห่างจากอำเภอธาตุพนมมา ไกลห่างจากออกมาจากนครพนมประมาณ60กว่ากิโล60กว่ากิโล เข้ามา ไกลนิดนึงนะ แต่เข้ามาถึงนี่ก็คือสวย